มันอุดตันเส้นเลือดไปหมดแล้วเนี่ยจ้ามีผลเลือดก็ผิดปกตินะเบาหวานก็มาอย่างนี้ ลดบ้างนะโรคความดันน่ะมัน100 กว่าเข้าไปแล้วเนาะข้างบนมัน150ข้างล่างมัน100ไปแล้ว ยัง
แสดงว่าอุณหภูมิดี
โอ้โหถ้าดันอย่างนี้วางนานแล้วไม่ไหวนะ
เฮงเงเง เงย ได้ยินคุณหมอ ว่าเจรจา ว่าเสือไฟนั้นนามีโรคร้าย
มีหลายโรคด้วย
เรื่องความดันเอ้ยก็ความดัน มันก็เรื่องของมันไม่ใช่ของเสือฝ้ายรู้ไหม
ความค่ะดูดันทุลังจริงๆ
ไอ้โรคไขมัน ก็โรคไขมันแล้วมันไม่ใช่โรคของฉันเอาแล้วนี่จะไปไหนยังไม่เลิก
ขอพักก่อนค่ะวันนี้ลงโรคไขมัน
ส่วนโรคเบาหวาน
จ้า
ก็โรคเบาหวานเอ๊ะมันเกี่ยวกันกันหนักหวานไหม